สวัสดีฮะ มาวันนี้เราจะรีวิวไม้ ที เจ พัน ที เจ พันตัวนี้ที่มาใหม่นี้มันเป็นตัวย่อยนะครับ เป็นตัวรองลงมาจากตัวท็อป เพราะ ที เจ พันที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้นะครับในคลิปนี้มันเป็น ที เจ พันที่ซึ่งออกมาเป็นไม้ตัวท็อปเลย ท็อปแบบท็อปเลยนะฮะอ่ะอันนี้ออกมาเป็นไม้แบบตัวกลางอ่าซึ่งถามว่าความแตกต่างมันแตกต่างเยอะไหมก็แตกต่างในเรื่องวัสดุละกัน เพราะว่าราคาตัวนี้เป็นราคากลางนะครับไม่ใช่ราคาตัวท็อป ข้อดีของมันคืออะไร มันอยู่ในตระกูลของ ที เจ พันเพราะนั้นแล้ว feeling หรือหลาย ๆ อย่างที่ได้นะครับมันยังได้คล้าย ๆ เดิมอยู่ก็ได้คล้าย ๆ ไม้ตัวท็อปคือ ที เจ พันเออถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นก็เหมือนแบบตัวย่อยลงมาเนี่ยหรอไหมมีมีโปรมีเกมมีทัวอะไรอย่างนั้น แต่ตัวเนี้ยผมให้นิยามมันแบบเหนือกว่านะ เพราะมันผลิตที่เดียวกันอ่าผลิตจากบริษัทเดียวกัน แต่ทำเป็นรุ่นย่อยลงมา เพื่อให้ราคานั้นจับต้องได้และเข้าถึงได้ง่ายกว่า เพราะบางคนก็จะบอกว่า ฉันเอามาฉันก็ไม่คุ้มอะไรแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยเขาทำออกมารองรับตรงนั้นนะครับทำออกมารองรับเรื่องนั้นทำให้ไม่มีคำว่าไม่รู้สึกไม่คุ้ม เพราะราคามันถูกอ่ะแต่ราคาจะไปเฉลยท้ายคลิปนะครับ ตัวนี้มันจะออกมาทั้งหมด สาม รุ่นแล้วกัน สาม รุ่นย่อยนะฮะ มีทั้ง หนึ่ง ที เจ พัน Power <laughs> ที เจ พัน Control อ่า แล้วก็ ที เจ พัน Speed สาม รุ่นย่อยนะฮะ เรามาเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับ ที เจ พัน Power ตัวนี้ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงเอ็นขาดแบบนี้ ก็ต้องตัดไว้เพราะว่าผมตีขาดก็คือเอาประมาณตรงๆก็คือผมลองรีวิวแล้ว test ไม้เนี่ยบ่อยที่สุด เรามาเปิดประเด็นด้วย ที เจ Power ที เจ Power ตัวนี้ก็บอกตรงๆว่ามันก็คือ power เลย เป็นสายแบบสายบุกอะสายบุกเท่านั้นที่จะชอบแล้วก็รู้สึกโอเคกับมันนะ เพราะว่ามันเป็นสเปคก็คือก้านอ่อนหัวหนัก สีตัวนี้ออกมาเป็นสีแดงนะครับ ก็แดงดำขาว ขึ้นเอ็นสูงสุดนะครับได้ สามสิบห้า ปอนด์น้ำหนัก สี่ ยู balance อยู่ที่ สามร้อยถึงสามร้อยห้า น้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบสองบวกลบสองนะครับ สามสิบห้า ปอนด์ก็สบายแล้วอะ Make in ไต้หวันนะตัวนี้คือจุดเด่นของตระกูล ที เจ พันนะครับเขาจะทำตัวเนี้ยข้างๆตรงเนี้ยเป็นกระยึกกระยือหน่อย ก็เป็นเขาเรียกอะไร aerodynamic อะเวลาตีไปปุ๊บไม้มันจะไม่ส่ายแบบเนี้ยมันจะไปฟุบจะไปแบบลู่ลมไปเลยอ่าก็สาย power ตบนะครับ อันนี้ก็ทำแองตัวนี้เหมือนกันนี่ชอบมันออกแบบตรงนี้สวยนะ ตรงเนี้ยทำให้รู้สึกว่ามันสวยมันดูดีนะครับ เพราะว่าตรง T-joint ของเขามันไม่เหมือนใครอ่ะลองไปดูตอนตีจริงกันหน่อยไป
จะเซฟสบายเลยโอ้โหแรง แค่เหวี่ยง โปรแม็กเบียง โอ้ยเหี้ยลูกไฟ อุ้ย รับได้กับคุณแล้ว
อ่ะอีกตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว TJ พัน Control ก็เหมือนกันเลยขึ้นเอ็นได้สามสิบห้า ปอนด์นะครับ น้ำหนักอยู่ที่บวกลบ แปดสิบสอง บวกลบ สอง เหมือนกัน แต่ทีนี้จะต่างที่ balance balance อยู่ที่ สองเก้าศูนย์ ถึง สองเก้าห้า ก็สาย control เลยอ่า balance กลางอยู่พอดีเขาเขียนว่า balance กลางนะครับ ก็คือเป็นไม้สาย control ตัวนี้ control เจ๋งจริงนะครับ เพราะว่าผมได้ลองเองแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย ตามสิ่งที่เขาโน้ตเอาไว้ก็คือ power กับ power control ก็คือ control อ่ะมันคือ control มันคือกลางๆ ตีสบายๆ ง่ายๆ เลยอ่ะเราไปดูตอนตีจริงเลยครับ
ก้าวเดียวแล้ว
อ่ะตัวนี้ตัวที่ สาม สุดท้ายนะครับ เป็น TJ พัน Speed ก็ขึ้นเอ็นสูงสุดได้สามสิบห้า ปอนด์เหมือนกันเลย balance อยู่ที่ สองแปดศูนย์ ถึง สองแปดห้า อ่าอันนี้สาย speed เลยครับ น้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบสอง บวกลบ สอง เหมือนกัน อันนี้สาย speed เลย อ่ะ เรามาดูตอนตีจริงกันนิดนึงไป เฮียลูกมาก่อน เดี๋ยวอันนี้จบ ไม้ speed จริงๆ สรุป สาม ตัวนี้นะครับ เป็นไม้รุ่นย่อยแตกออกมาจากตัว TJ พันสีดำตัวนั้นคือตัวท็อปสูงสุด ตัวนี้คือรุ่นกลาง มันรุ่นย่อยมาคล้ายๆกับตัว ที เจ Power ของโกวีเชียงนะครับ ตอนนั้นไอตัวรุ่นย่อย สาม ตัวออกมานั่นคือแบบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย ผมบอกเลยคือมันเป็นราคาที่จับต้องง่ายนะครับ ตัวนี้ก็แบบเดียวกันแต่อัปเกรดเป็นรุ่นย่อยของตัว TJ พันราคาเปิดตัวปกตินะครับจะอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทอ่ะแต่ผมจำราคาที่แน่นอนไม่ได้นะ แต่ตอนนี้นะครับทางร้าน เอ็ม เอ็ม Badminton Shop นะครับจัดโปรตัวนี้ให้นะฮะเป็นราคาไม้ตัวกลางให้ราคาไปอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนี้แถม เอ็น Gibson นะครับจากร้าน เอ็ม เอ็ม Badminton Shop นะฮะที่เดียวที่ผู้จัดจำหน่ายนะครับก็ได้ลายเส้นของทางร้านแน่นอน ตัวนี้ใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ทัก YouTube เฟซแฟนเพจอะไรก็ติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย